เราทำเรื่องที่บางคนเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับ แล้ว
อืม
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เหนื่อย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็พิสูจน์ว่า
อืม
สิบแปด เดือนที่ผ่านมาเราทำเรื่องเหนื่อยๆเยอะๆนะครับ สุดท้ายมันมาออกดอกผลโดยเฉพาะช่วงสภาวะที่มันเกิดวิกฤตแบบนี้ มันก็ทำให้เห็นว่าเราอยู่ในเส้นทางของธุรกิจที่ถูกต้อง แล้วก็ถูกที่ แต่ถูกเวลาไหมก็ยังถูกเวลาอยู่นะครับ
อือฮึ
วันนี้เราอยากสร้าง platform company อันหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นความภูมิใจของคนไทย แล้วเดินไปบอกคนใน Southeast Asia ได้ว่า เฮ้ย เราอาเซียนน่ะ เรามาสร้างสิ่งนี้ด้วยกันเป็น
อืม
Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานให้ประเทศ
เราจะมาถอดบทเรียนจากหนึ่งบริษัทที่ถือว่าเป็น Data Company ดูแลเรื่องไลฟ์สไตล์รวมถึงความสะดวกสบายต่างๆ รวมถึงแพลตฟอร์มให้กับคนไทยนะคะ แล้วก็เป็นสัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือสบายเทคโนโลยี ถอดบทเรียนในครั้งนี้จะมองหาค่ะว่าท่ามกลางที่สถานการณ์เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ หลายๆบริษัทกำลังมองหารายได้ทำอย่างไรให้เติบโตและสร้างกำไรได้เหมือนสบาย กำไรในไตรมาสที่สองเนี่ยถือว่าสบายทำได้อย่างดีเยี่ยมนะคะกวาดกำไรไปได้ถึง สามร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และโตมากถึง หกร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนเรื่องนี้กันนะคะ กับคุณชูเกียรติ รุจนพรพจี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนวันนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณชูเกียรติคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชูเกียรติ ตื่นเต้นไหมกับผลประกอบการ คิว สอง ทะลุไป หกร้อย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆก็ดีใจอะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราทำณตอนนี้เองเราก็พยายามรวบรวมนะครับ ทรัพยากรโดยเฉพาะเรื่องคน เพราะว่าหลายเรื่องที่สบายทำเราเราทำเรื่องที่บางคนเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับ แล้ว
อืม
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เหนื่อย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็พิสูจน์ว่า
อืม
สิบแปด เดือนที่ผ่านมาเราทำเรื่องเหนื่อยๆเยอะๆนะครับ สุดท้ายมันมาออกดอกผลโดยเฉพาะช่วงสภาวะที่มันเกิดวิกฤตแบบนี้ มันก็ทำให้เห็นว่าเราอยู่ในเส้นทางของธุรกิจที่ถูกต้อง แล้วก็ถูกที่ แต่ถูกเวลาไหมก็จริงๆก็ก็ก็ยังถูกเวลาอยู่นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ก็ผมคิดว่าเป็นความภูมิใจแล้วกันนะครับ ให้ให้ทีมพนักงานเรากับผู้บริหารเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำหนักมาเราเราทำได้จริงๆครับ
อะไรที่เป็นไฮไลท์หลักที่ทำให้สบายใน quarter สอง
ครับ
กำไรไปถล่มทลายไป สามร้อยห้าสิบหก ล้าน
ครับ
รายได้ทะลุไป เจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้าน อะไรเป็นหัวใจหลักที่ทำให้สบายเทคโนโลยีเนี่ยจึงมีรายได้ในภาวะวิกฤตแบบนี้ครับ
ครับ สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยคือในช่วง สิบสอง เดือนถึง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาเรามีกระจายกระจายในตัวธุรกิจ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่นี้เราไม่ได้ทำเนี่ยเราเหลือแค่ธุรกิจตู้เติมเงินตั้งแต่ตั้งต้นเลยเนี่ย
อือฮึ อืม
สิ่งที่เกิดคือผมจะเกิดภาวะก็คือคนพื้นรากหญ้าเนี่ยไม่มีเงินเพราะว่าอัตรา
อืม
ครัวตัวของน้ำมันราคาขึ้นรวมไปถึงสินค้าราคาสินค้าขึ้นเนี่ยแต่ทุกคนยังมีเงินเท่าเดิม
ครับ อ่า
purchasing power คนหายไป
ครับ
นะครับอันนั้นแต่การที่เรากระจายธุรกิจมาหลายส่วนเนี่ยมันเลยทำให้เรามีอัตราการเติบโตถ้าจะเรียกก็คือเราสามารถโตได้เหนือตลาดนะครับอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สองเลยคืออุตสาหกรรมที่เราไปเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
e-commerce นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการคนให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้จริงๆเรามี partner แล้วเรามีลูกค้าเนี่ยเข้ามาหาเราเลยสร้างยอด
อืมฮึ
แล้วก็มูลค่าตัวที่สินทรัพย์ที่เราไปลงทุนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ดีนะครับแล้วพอคราวนี้มันก็เลยสร้างผลตอบแทนที่ดีเพราะว่าทุกคนต้องการลงทุนในตัวนั้นด้วยนะครับมันก็เลยสะท้อนมามูลค่าที่มันสูงขึ้นครับ
ครับ ใครจะคาดคิดล่ะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เพียงแค่หนึ่งปีหรือว่าหนึ่งปีครึ่งสบายเทคโนโลยี ผมคุยคุณชูเกียรติตั้งแต่ต้น เริ่มต้นจากธุรกิจ ตู้หยอดเงิน
ตู้เติมเงิน
ตู้เติมเงินว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อไปซื้อสินค้าเริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากบริหารแคนทีน
ใช่ครับ
ทำแบบนี้จู่ๆมาตอนนี้ขยายธุรกิจออกไป ห้าหก รูปแบบ
ใช่ครับ
มีธุรกิจอะไรบ้างที่ให้บริการอยู่ แล้วสามารถทำรายได้ที่ตอบโจทย์ปีครึ่งเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้เติบโตขึ้นมาเป็นอย่างก้าวกระโดด มีธุรกิจอะไรบ้าง
จริงๆธุรกิจที่เรามีอยู่หก leg นะครับ leg แรกก็คือเราเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่าช่องทางหรือตัว
อืม
Connect นะครับ
ครับ
Connect to Customer ก็คือเรารวบรวมช่องทางทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับหรือออฟไลน์ที่เป็นตัวสาขา
อือฮึ
drop off รวมไปถึงแอปพลิเคชันรวมไปถึง
อืม
เอ็ม แอล เอ็ม ด้วยรวมไปถึง
อืม
knock door อย่างเช่นเซลล์ขายเครื่องกรองน้ำเรารวบรวมทุกช่องทางรวมไปถึง vending ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
เราเหมือนกับว่า partner เราใครอยากเข้ามาทำอะไรกับเราเนี่ยเรามีทุกช่องทางให้คุณเลือก
อา
เหมือนห้างสรรพสินค้าตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ พูดง่ายๆคือเราคือผู้สร้างแพลตฟอร์ม เพื่อให้บริการให้กับคู่ค้าเรา เพื่อเอาแพลตฟอร์มเรานี้ไปเจอเจอกับผู้บริโภค
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เราจะบิวแล้วทุกๆวันเนี่ยแพลตฟอร์มเราจะใหญ่ขึ้นอย่างวันนี้ผม
อืม
อ๋อ
ประกาศตัวในการตั้ง joint venture กับบริษัท Drop Off ที่อยู่ในมาเลเซียเนี่ยเราจะขยาย
ค่ะ
Drop Off ของคนไทยหรือประเทศไทยเนี่ยไปใน Southeast Asia ทั้งหมดเลยเราร่วม
อ๋อ
อืม
ตั้ง joint venture กับ Conrego ที่มาเลเซียมี หนึ่งพันห้าร้อย สาขา แล้วที่สิงคโปร์มี
ค่ะ
ห้าร้อย สาขาด้วย อัน
นั่นหมายความว่า
อืม
นี้ก็เป็นอันหนึ่ง
แพลตฟอร์มนี่ขยายไปนอกจากประเทศไทยแล้วยังไปประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ใช่เราตั้งใจจะเป็นบริษัทไทยที่ขยายไปใน Southeast Asia อันนี้ในมุมของ Connect นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองเป็นธุรกิจที่เป็น Enterprise กับ Lifestyle คือเราอยากจะช่วย
อืม
เอส เอ็ม อี นะครับให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นเช่น ร้านอาหารมีระบบ point of sale ที่ดี มีระบบสั่ง
ค่ะ
ordering ที่ดี
ค่ะ
อืม
บริษัทที่ทำลานจอดรถ มีบริษัทการทำระบบลานจอดรถที่ดี
ค่ะ
ศูนย์อาหารก็มีบริษัทที่ทำศูนย์
อืม
ศูนย์อาหารระบบ
อาหารที่ดี
อืม
นะครับแล้วเราจะเข้าไปในธุรกิจที่เป็นทำ
อืมค่ะ
เอช อาร์ Management System ที่ช่วยบริษัทเล็กๆ เอส เอ็ม อี มีระบบใช้ เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี ที่ดี
อืม
แล้วรวมไปถึงองค์กรใหญ่ๆด้วยนะครับ
อืม
ก็จะเราร่วมมือกับทาง
ค่ะ
Humanica ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ยังรวมไปถึงหลายส่วนที่เราจะไปอย่างเช่นในธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง accounting
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ อี อาร์ พี ด้วยอันนี้เป็นหัวใจ
อย่างงี้เหมือนเป็น System Solution ให้คนที่แบบว่าไม่ต้องการทำเองเนี่ยมาใช้
ใช่
บริการตรงนี้ได้เลย
ใช่เพราะว่าพอเราบิวขึ้นมาเนี่ยจริงๆเราทำตัวเหมือนเราเป็น Microsoft ที่มี Microsoft Office หรือเป็น
ค่ะ
Google ที่มี Android ขึ้นมา
โอ้
อ๋อ
แต่สิ่งที่เราทำตัวนี้วัตถุประสงค์เลยคือเราต้องการให้ทุกคนใช้ช่องทางเรากับระบบหัวใจหลัก
อ่า
เพื่อจะได้อยู่ใน
อืม
Ecosystem เราไป
อืม
ตราบนานเท่านาน เพราะตรงนั้นเองยิ่งเราทำนะครับมันเหมือนกับเราลงทุนครั้งเดียวไป
อือฮึ
แต่เราช่วยเซิร์ฟคนเป็นล้านสิบล้านคน
ค่ะ
ครับ
มันคุ้มกว่าที่บริษัทเล็กๆต้องมาลงทุนทำเองอะครับ
อันนี้พอจะเห็นแล้วว่าทำไมถึงขยาย
อืม
เพราะว่านอกจากขาแรกแล้วยังมีขาที่สองที่ไปควบคู่กัน
อันนี้
ยังมีอีกใช่ไหมคะ
อ่า ผมแปลความง่ายๆคือคนอื่นเนี่ยตั้งบริษัทที่ปรึกษาไปให้คำปรึกษาเขาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้จุดอ่อนคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณต้องทำแบบนี้
ใช่ครับ ใช่
แต่ของสบายก็คือเราสร้างแพลตฟอร์มให้คุณสร้าง knowledge ให้คุณแล้วคุณไปใช้ระบบนี้เข้าไปทำเลย
ใช่ แม้แต่เราขึ้นบริษัท call center เนี่ยคือเรารับทำเป็น
อ๋อ
call center ให้ด้วยเรารับแก้ปัญหา
ค่ะ
อืม
ทำทุกอย่างเลย
ให้ด้วย ใช่ เราเป็นรับทำ help desk ให้ด้วย
<chuckles>
ระบบ ไอ ที ของธนาคารเราก็มีรับทำขึ้นมาด้วย
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะสองขาแล้วค่ะ
นะครับ ขาที่สามเป็นระบบ payment นะครับ คือจริงๆการ payment เนี่ยมันรองรับตั้งแต่เราเรียกว่าโลกเก่าคือโลกเงินสด
ครับ
โลกปัจจุบันก็คือโลกที่เป็น คิว อาร์ พร้อม Pay Alipay WeChat รวมไปถึงในอนาคตถ้ามีการการเปิดในเรื่องของโลกดิจิทัลเนี่ยสบายก็พร้อมจะเป็น
ค่ะ
payment gateway ของโลกดิจิทัลด้วย
อ่าอันนี้เป็น
อืม
เราพร้อมรับทุกอันนะครับเป็นเป็นแล้วก็ตัวต่อมาคือ
financial อ่า
financial inclusion คือเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากโปรโมทในเรื่องของการเข้าถึงเงินทุน
ครับ
นะครับซึ่งจริงตรงตรงนี้เองเนี่ยด้วยความที่เรามี
อืม
Data ที่เกิดจากดูในระบบ Enterprise กับระบบ Payment เนี่ย
อืม
มันสามารถให้เราเห็น Data เพื่อช่วยผู้ประกอบการเนี่ยให้เขาเข้าถึงเงินทุน
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีสินทรัพย์มาวางค้ำประกัน
อืม ค่ะ
อืม
คือถ้าเขามีที่ดินเขามีรถเขาไปธนาคารไปไฟแนนซ์ได้
ครับ
แต่พอเขาไม่มีเขามีแต่ธุรกิจที่โชว์
อ่า
cash flow เนี่ย
อ่า
เราเห็นเราคิดว่าเราอยากจะสร้างตลาดนี้ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วสุดท้ายในในอนาคตเรารองรับพวกธุรกิจ peer to peer ที่อยากจะเข้ามาเนี่ยเรามี Data อยู่เราทรายแล้วเราสามารถร่วมที่จะเข้าไปช่วยได้
อ่า
เพราะเรามีคนที่มีความต้องการอยู่ใน
เออ
เรารู้ว่าใครต้องการกระแสเงินสด
ใน ecosystem ใช่ครับใช่ครับ เพราะเราทำ
อืม
Enterprise ปุ๊บเราจะรู้เลย
อ๋อ
ค่ะ นี่
อ่า
นะครับ
ตามมาเป็น step เลยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าการที่ทางสบายได้วางไว้อะคือเรื่องของ
อ่าอ่า อ่า
Ecosystem ต่างๆ แล้วมาเรื่องของการ Payment พอ Payment เนี่ยมันตามมาด้วยเรื่องของการ Finance
ใช่ครับ แล้ว
อืม
อืม
ก็ leg ต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็น leg ของตัว Innotainment
อืมฮึ
ก็คือ Innovative ที่เราทำเรื่องโทเก้น อย่างสกุลดิจิตอลนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ครับ
Tainment ก็คือจริงๆเราจะพูดถึงเรื่องเราจะลงทุนในบริษัทเกมนะ
ๆ
อ่า
อ๋
ครับก็คือ
ฮะ
อ
จริงๆมันเหมือนกับทุกคนเวลาไลฟ์สไตล์ที่ผมมองเนี่ยเราโฟกัสบนเรื่องแรกเราโฟกัสสุขภาพ
อ่าฮะ
ค่ะ
เราโฟกัสเรื่อง wealth ก็คือการ manage ความมั่งคั่งเราโฟกัสเรื่อง work แล้วเรื่องสันทนาการ leisure
อา
แล้วสุดท้ายเราทำเรื่อง
เออ
understanding ก็คือพอทุกคนมีองค์ประกอบ หนึ่งถึงสี่ เสร็จทุกคนก็บอกบอกว่าฉันอยากหาคนที่เข้าใจฉันที่สุด
อ่า
ค่ะๆ
ซึ่งเราพยายามนำช่องทางทุกช่องทางเข้าไปใกล้เพราะ
โอ้โ
อ๋อ
ทุกคนเองจะบอกเลยสิ่งที่ฉันต้องการคือช่องทาง
ฮ อื
อืม
นะครับก็คือ
ม
Innotainment เนี่ยเราจะทำเรื่องธุรกิจเกมแต่พอเกม
ครับ
มันเหมือนกับ Connect ผมสามารถขยายไปใน Southeast ได้ Payment ผมขยายไป Southeast ได้ Connect ไอตัว Enterprise เราก็ขยายไปได้
อืม
ซึ่งรวมไปถึงธุรกิจเกมมันเป็น เป็นธุรกิจที่มันไร้พรมแดนนะครับ
Worldwide อยู่แล้วนะคะ เออ
ครับ
อันนี้
อืม
นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยด้วย การทำธุรกิจที่เรามี partner เข้ามาเยอะเนี่ยมีหลายคนขอว่าอยากให้สบายตั้งเป็น
อ่า
Venture Capital เพื่อ
อืม
เขาจะได้ร่วมลงทุนกับเรา
อ่า
แล้วธุรกิจที่เราไปลงทุนเนี่ยสุดท้ายดอกออกผลแล้วก็มารวมใน
<chuckles>
eco ของสบายก็จะเป็นเหมือนกับการแบ่งความมั่งคั่งแล้วก็จอยกันด้วยทั้งคู่ครับ
แสดงว่าถึงตอนนี้สบายเทคโนโลยี
อืม
หนึ่งปีกับหกเดือนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็น Marketplace ไปแล้ว เป็นห้างสรรพสินค้าตัวใหญ่ไปแล้วที่ใครอยากจะไปช็อปอะไรก็เข้ามาใน
จริงๆ
solution นี้
ใช่จริงๆจริงๆมันมันมันเป็นอย่างนี้ครับพี่โอคือเราคือห้าง
สามารถที่จะลงทุนได้ด้วยนะคะ
ทุกรูปแบบนะครับไม่ใช่ที่เป็นแอปพลิเคชันอย่างเดียวแต่เป็น
อ่า อ่า
ค่ะ
ออนไลน์และออฟไลน์
อ่าฮะ
ๆค่ะ
เรามีลูกค้าที่สนใจที่จะใช้ Enterprise ซึ่งมีความต้องการที่เราเห็น
อืม
เราทำเรื่อง
เออ
Payment ที่รองรับคนทุกคน
อืม
ค่ะ
และ
อืม
เราปล่อยสินเชื่อกับคนที่ไม่สามารถเข้าถึง
อืม
และ
อืม
ทุกคนต้องการเรื่องเดียวเลยคือ Entertainment ซึ่งเราก็พยายามหาคอนเทนต์เราหาสิ่งทุกอย่างมาทำให้ทุกคนมีความสุข
อืม
อืม
และ
ในรายได้ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในปีที่แล้วและ หกเดือนเนี่ย รายได้จากเลขไหนที่ดีที่สุดสำหรับสบาย
ครับ จริงๆปีที่แล้วรายได้เรา สองพันสามร้อย ล้านนะครับ
อ่าฮะ
ปีนี้เราคาดหวังจะทำ ห้าพัน ซึ่งเลขที่จะเป็นหัวใจหลักเนี่ยจะเป็น
โอ้โห
ห้าพัน ล้านเลขหัวใจหลักจะเป็นเลข Enterprise กับ Lifestyle นะครับที่จะเข้าเข้ามา
ไลฟ์สไตล์คนเนี่ยนะ
ใช่
เราต้องไปตอบโจทย์ในการให้ให้บริการถึงมือผู้บริโภคตอบกับไลฟ์สไตล์ของคนที่แปรเปลี่ยนไปเลยกลุ่มนี้คือกลุ่ม
ใช่ หลักเลย
มาหลักเลยเหรอ
ใช่เพราะว่า Enterprise เป็นเหมือนหัวใจขับเคลื่อนของทุกคนเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ถ้าเราไปอยู่ในใจเขานั่นหมายถึงปีหน้าเนี่ยผมวางเป้าหมายที่จะขยาย
ฮะ
ยอดขายผมจากปีนี้ ห้าพัน ล้านเนี่ยรายได้เป็น สองหมื่น ล้านเพราะพอเราฝังเข้าไปปุ๊บเรามีแต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับ อืมอืมอืม
อืม
แล้วทุกครั้งที่เราเข้าใจลูกค้าเยอะขึ้นนะครับ หมายถึงเราจะขาย Product จากหนึ่ง Product เป็นสอง Product สาม Product สี่ Product
ค่ะ
อืม
ถ้าเราขายไม่ได้เงื่อนไขเดียวเลยคือเรายังไม่เข้าใจไลฟ์สไตล์ของลูกค้าของเรา
อ๋อ
โอ้โหแต่หัวใจในการปรับเปลี่ยนทั้งหมดของสบายเนี่ย ผมดูแล้วมันอยู่ที่การขับเคลื่อนของคนที่ แปรเปลี่ยนเพื่อไปตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าและไลฟ์สไตล์เขามากเลย เราเตรียมคนยังไงอะ
จริงๆที่เราเตรียมนะครับจริงๆผู้บริหารรวมไปถึง partner ของสบายคำว่า partner ก็คือจริงๆผู้บริหารที่มาร่วมกับเราแต่ผม treat เขาเป็น partner นะครับ
ครับ
ค่ะ
เขามีประสบการณ์ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีกันหลายคนเลยนะครับ
อืม
กับเด็กสตาร์ทอัพที่มีหัวไวมากในการพัฒนาแอปพลิเคชัน
อืม
อืม
ผมผสมผสานโดยที่ทุกคนเข้ามาด้วยเงื่อนไขเรื่องแรกเลยคือหนึ่งถ้าเข้ามาช่วยสบายเนี่ยเขาอยากสร้างแพลตฟอร์มอันหนึ่งให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือคนตัวเล็กเนี่ยให้เข้าถึง
ครับ
โอกาสในการหาเลี้ยงชีพ
อืม
อันนี้ต้องสำคัญเลยนะครับโอกาสในการ
เป็นหัวใจเป็นแกนหลักนะ
หาเลี้ยงชีพพอเป็นแบบนั้นปุ๊บสิ่งที่ได้คือทุกๆคนเนี่ยเคยทำองค์กรเอกชนองค์กรรัฐมาแต่เขาเขาติดอยู่เรื่องนึงเลยคือติดข้อจำกัดในองค์กรเดิมๆแต่พอมาทำที่สบายเนี่ยผมบอกบอกว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นไม่มีข้อจำกัดไม่มี
อ๋อ ครับ
control พวกคุณสามารถทำตามศักยภาพที่คุณมีได้แล้วคุณคิดว่าอะไรที่คุณอยากทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีกับลูกค้าเนี่ยคุณลองนำเสนอมาเลย
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้ในหกแกนธุรกิจเนี่ยผมจะมี ซี อี โอ ของแต่กลุ่มกลุ่มธุรกิจด้วยนะครับมาดูแลทาง
อืม
อ๋อ
ด้านนี้
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ผมเป็นคนเดียวผมยังมีมือมืออาชีพอีกหลายคนที่เข้ามาดังนั้นมันเลยเป็นเหมือนกับเรามีทั้งคนที่มีประสบการณ์
อ๋อ อ่าฮะ
เรามีคนที่เราเรียกว่าวุฒิภาวะละกันก็คือความแกร่งหรือความความความเชี่ยวชาญนะครับ
อ่าฮะ อืมฮึ
แล้วก็สุดท้ายเลยคือเราทำกันเป็นทีม
อืม
อืม
แล้วเราวิ่งด้วยกันบนพื้นฐานว่าวันนี้เราอยากสร้าง platform company อันหนึ่งขึ้นมาที่เป็นความภูมิใจของคนไทยแล้วเดินไปบอกคนใน Southeast Asia ได้ว่าเฮ้ยเราอาเซียนอะเรามาสร้างสิ่งนี้ด้วยกันเป็น
อืม
Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานให้ประเทศ
อืม
จริงๆสิ่งที่ผมสร้างวันนี้เนี่ยโอกาสในการค้าขายเนี่ยจริงๆมันเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ให้คนตัวเล็ก
ครับ อืม
โอกาสในการใช้ระบบใหญ่ๆแต่ว่าเป็นสเกลมันก็คือเป็นเป็นโครงสร้างของคนตัวเล็ก
อืม
โอกาสในการเข้าถึง payment ทุกอย่างจริงๆคนอยู่ในโลกเก่าที่ใช้เงินสดเนี่ยอยู่ดีๆบอกคุณไปเปิด digital wallet เขาทำไม่เป็น
โอ้ ไม่เป็น
อ่า
ไม่คุ้นชิน
<coughs> ใช่แต่เราจะทำเขาก้าวข้ามให้เข้าไปแต่ถึงสุดท้ายทุกคนมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะใช้
อ่า อ่า
อืม
แบบไหนแต่เรามีให้คุณเลือก
ค่ะ
อ่า
แล้วตัวต่อมาก็คือที่สำคัญเลยนะครับถ้าเรามีคนที่กู้โดย identify ว่าการกู้ยืมเนี่ยจากความสามารถในการหารายได้ที่ไม่ใช่สินทรัพย์หรือ
อืม
collateral มาวางเนี่ยตลาด peer to peer เกิดครับเพราะ
อืม
จะมีคนที่อยากจะปล่อยแล้วมีคนที่
อืม
อยากจะกู้
ต้องการกู้ตลอดเวลา
อืม
อืม
อันนี้จริงๆเราทำตัวเราเป็นตัวกลางครับ
ผมเดินเดิมทีพอเห็น สาขาธุรกิจโน่นธุรกิจนี่หกด้าน ผมยังคิดว่าพ้นเลยแก่นแกนในเรื่องของการเข้าไปดูแลเพื่อเติมโอกาสให้ เอส เอ็ม อี ไปแล้ว ตอนนี้แกนหลักก็คือ ดูแลคนตัวเล็กดูแล เอส เอ็ม อี นี่แหละ แต่ว่าเพิ่มช่องทางในการอำนวยความสะดวกให้
ใช่ครับ
แล้วก็ไปดูว่าโอกาสตรงนั้นจะตอบโจทย์รายได้ของเรายังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
และจะขยายออกไปใน Southeast Asia
ใช่
โอ้โห
เพราะสิ่งที่เราสร้างจริงๆต้องเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอันหนึ่งก็คือ
อืม
เรามีคนค้าขายที่สร้างตัวเองมาเป็นคู่ค้าและเขาก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ใน
ครับ
ecosystem นี้ด้วย
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดที่เราได้ฟังนี้ถือว่าจะทำให้คุณผู้ชมได้มองเห็นภาพนะคะในการเติบโตของสบายเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
อืมอืม